วันนี้เอาหุ้นกลุ่มธนาคารมาให้ดูครับ แล้วลองคิดตามนะ ว่าหลังจากนี้หุ้นกลุ่มนี้จะขึ้นหรือว่าจะลง เพราะหุ้นกลุ่มธนาคารขึ้นชื่อว่าเป็นหุ้นที่มักจะนำพาตลาดได้ ถ้าตลาดกลับตัว หุ้นธนาคารก็น่าจะกลับตัวไปด้วย เราลองมาไล่ดูไปทีละตัวนะครับ ยกตัวอย่างมาให้ดู ห้า ตัวแรกที่มีมูลค่าการซื้อขายเยอะ ตัวที่หนึ่ง KBank คิดว่าไงครับ ตัวที่สอง บี บี แอล ตัวที่สาม เอส ซี บี ตัวที่สี่ เค ที บี และตัวที่ห้า ที ที บี ลองดูอีกครั้งไหมครับ KBank บี บี แอล เอส ซี บี เค ที บี ที ที บี ทุกคนคิดว่าไงครับ แต่โดยมุมมองส่วนตัวของผม ผมคิดว่าหุ้นทั้ง ห้า ตัวนี้มีโอกาสจะขึ้นต่อได้มากกว่าจะลง คิดเห็นยังไงลองแชร์กันได้ครับ